ไอ้แม่
ครับ มาเบิงคนหมานไปหาปลาครับพี่น้องไปใส่เบ็ดครับ
โอ้ยมีดระวังมีดนะ
โอ้
<laughs>
ใส่อยู่หม่องใดนี่
นี่เรื่องเว้น อ่างหน้าเขาอีก
อันนี้
นั่นเนี่ยหมอบ
โอ้ปลาค่อใหญ่
อืม
นี่กบ
เรื่องถือกบก็ถือเบ็ด
กบก็ถือเบ็ด
<laughs> จริงไหม
โอ้ต้องใส่ไปหาใส่เบ็ดกบแล้วก็สันเนาะ
กบ กบสองตัวบ่ได้มันบ่มีแนวตบเอา
นี่ครับพี่น้องโอ้ ย คอใหญ่ส่วนอยู่ครับ
<laughs>
ตอนค่ำเนี่ยส่วนไปน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปน้ำโอ้เสียดายเสียดายปลาค่อใหญ่พุ่นน่ะ
กันไปกันไปก็พอ
เสี้ยนดีๆเนาะโอ
พอได้กินอ้ยู่
แน่นอนแน่นอน ยามจักรอบนี่
ยามรอบเดียวนี่
รอบเดียว
เออออกไปเบิ่ง
ป๊า
ใช่แล้วก็เขามากินข้าว
ดพอได้อยู่ได้กินได้พี่น้องปลาน้ำท่วมอันนี้ติดจนจนอืม
ตาย
จนจนสินั่นแหละมันอ่อนแล้วเนาะมันหมดในป่าเขาเนาะ
อืม
โอ้ปลานี่ก็ประมาณแปดขีดนะครับพี่น้องผมตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผม
<laughs>
คอใหญ่ครับถึงเบ็ดครับ มื้ออื่นไปอีกว่าเนาะมื้ออื่น
ไปกับคน
โอเคมื้ออื่นเดี๋ยวจะเฮ็ดเบ็ดไว้ก่อนมื้ออื่น
เออแต่งไว้
เออเบ็ดหมากบ่คมปานใด ก็เลยบ่ได้ไปอือสิซื้อใหม่อยู่
ซื้อไม่ดี ซื้อ คันร้านนี่บ่มีร้านทุ่งฟ้าบ่มีก็ไปบ้านบ้านปากทางพูน
บ่
ข้างเออ
เบอร์หยังคือเบอร์หยัง
ไปเจ้าไปเรียกมึงเอาแต่มันกล้องละร้อย
เออ กล่องละร้อย โอ้จะได้ไปซื้อได้มื้อนี่ไปแล้วลืมมื้อนี่นะ
ไปเรียกเอานี่ร้านนี่ร้านร้านทุ่งฟ้านี่บ้านเก็บนี่ร้านหนึ่งคันมีคันมีก็
ไม่ได้ อืม อืม
ก็เอาอยู่นี่ก็ได้
ผมหนาเซียน
คันคันบ่มีก็ไปออกไปปากทาง
เพิ่น เพิ่นแนะนำไปซื้อเบ็ดมื้ออื่นมื้ออื่นจะไปซื้อเบ็ดมื้ออื่นสิออกล่าน้ำเพิ่นมาเด้อมื้ออื่น <laughs> เออได้การได้การไป โอ้ย
ปลา สลิดฟันเอาตัวหนึ่งมึงปลาแมวสลิดแม่ใหญ่บ่
บ่ได้ ฟันเอาอยู่ไสนี่ฟันเอาอยู่
ยุ่นน้ำมันแล้ว
น้ำไหลเด้อบ่
อืม
อ๋อสวัสดีกับแม่ใหญ่เด้นี่เนาะ
พูดหัวมันทีหัว
หัว <laughs> กบก็ได้พี่น้อง โอ้โดนแหโอ้ยโดนเบ็ดโดนเบ็ด
เวท
โดนเบ็ด
จวดเลยโอ้ยระวัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปใช้เบ็ด
โอ้ยระวังมีดยาก
เออเออเออมีคมขนาดนี้ โอเคครับผม สุดยอดสุดยอดโอ้ยแกชวนอยู่แต่ไม่ได้ไปด้วย ชวนอยู่ไม่ได้ไปด้วย
เดี๋ยวนะมีดมีดเด้อระวังมีดเด้อคม
อืม
โอ
อืม้
อืมอืม
โอ้ปลาอ้วนแท้
อืมอ้วนเนาะ นี่ตัวนี้ใหญ่อ้วน
อ้วนปึ๊บเลย
อืมปลาปลาทุ่งนา
อืม
ปลาน้ำท่วมนะ
ปลามันน้ำขึ้น
อื
อ๋อ
หมานหมาน
ต้ม
สุดยอดเลย ไปไหนนี่
ไปดูไปย่ามนั่นแหละ
เออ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 
ไปเบิ่ง
มันลงไหมลงมั้ง
ตอนกลางคืนมันมีแต่หอยอ่ะพี่
เอาตอนคืนเนาะกับลูกปลาช่อนเนาะลูกปลาช่อนลงชอบลงตอนคืน โอ้ยมื้ออื่นน่ะจะได้ไปใช่
เดี๋ยวไม่มันมันเขาก็มีเขาก็เริ่มเนี่ยพูนเวลาใส่มันฮอดเดือนพฤศจิกาพู้น
ใช่ อืมอันนี้ฮักก็เริ่มมันบ่
<laughs> เออ
มันฮักก็เริ่มมาเนาะ
ก็เริ่มน้ำมันก็มาเนี่ย
อืมๆอันบัดนี้อัน เฮาใส่นี่น้ำเลิกบ่บ่คันแท่นาบ่เลิกบ่
ผมก็ใส่ไปนำ
โอ้ยมื้ออื่นนี่ สิได้ไปซื้อตัวนี้พร้อม เอ๊ะ
<laughs>
ก็ฉันว่าฉันบ่รอดดอกมดแดงกัด
เออ แม่นหมด
มดคันกัดพร้อม มื้ออื่นจะได้ไปซื้อรองเท้าบูทพร้อมโอเคโอ้หมาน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 พี่น้อง มื้ออื่นไปจวดมื้ออื่นไปจวด <laughs> บ่ได้ไปนำเสียดายเสียดาย